จริงๆที่มาที่ไปก็คือว่าเทคโนโลยีการตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับจากปัญหาของท่อลูกค้าที่เกิดขึ้นในโลกครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยเทคโนโลยีของเราสามารถตรวจสอบรอยร้าวได้ละเอียดถึงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เราสามารถเจอรอยร้าวจำนวนที่มากกว่านะครับเรียกว่าแทบจะเห็นทุกจุดของรอยร้าวของท่อของลูกค้าเลยครับ
ดูเหมือนว่าล่าสุดเคสสตงตึกถล่ม DEXON เองก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือดูแลตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่า อาร์ วี ไอ นะครับ
อาร์วี ไอ
หรือ Remote Visual Inspection นะครับก็ใช้อุปกรณ์เนี้ยเข้าไปช่วยตรวจสอบในพื้นที่ที่เข้าถึงยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ เพราะว่าเราเป็นแค่หนึ่งในสามที่มีในโลก และเป็นเพียงเจ้าเดียวในไทยด้วย อาจจะประเดิมไตรมาสหนึ่งไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเลขยังคงพลิกกลับมาลบอยู่นะคะ ขาดทุน งั้นย้ำอีกทีมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ
แล้วโอกาสจะได้เห็นพลิกกลับมาในครึ่งปีหลังเป็นยังไงคะรายการ เอ็ม เอ ไอ Focus จัดโดยสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือ เอ็ม เอ ไอ เอ สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือ ซี เอ็ม ดี เอฟ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอ ไอ Focus กับสุภวรรณโตค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะคะมาเจาะลึกในธุรกิจเทคโนโลยีตรวจสอบระบบท่อนำส่งค่ะ แน่นอนนะคะว่าเราเห็นความก้าวหน้าของบริษัทนี้รุกธุรกิจในประเทศ ขณะเดียวกันค่ะ ขยายอาณาจักรไปต่างประเทศมากยิ่งขึ้น กำลังพูดถึงบริษัท DEXON เทคโนโลยี จำกัดมหาชนนะคะ กลยุทธ์การเติบโตจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมกันค่ะอยู่กับดรอิทธิพัฒน์ ชินางกูรภิวัฒน์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท DEXON เทคโนโลยี จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีดรค่ะ ขออนุญาตเรียกดรเพชรนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
แน่นอนนะคะวันนี้ชวนคุยกันเรื่องของ DEXON เทคโนโลยีนะคะ ต้องอัปเดตกันหน่อยละค่ะ โครงสร้างธุรกิจของ DEXON ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับก็ธุรกิจของ DEXON นะครับก็จะมีอยู่หลักๆสามส่วนนะครับธุรกิจแรกเรียกว่าธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
Inline Inspection นะครับการตรวจสอบท่อลำเลียงหลักๆก็จะมีอยู่สามประเภทนะครับเป็นการตรวจสอบเชิงกายภาพสำหรับท่อใหม่นะครับที่เวลามีการติดตั้งเกิดขึ้นเราก็จะมีการนำอุปกรณ์เราเข้าไปตรวจสอบให้ครับว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เพิ่งติดตั้งเสร็จเนี่ยมีความสมบูรณ์หรือมีการติดขัดอะไรบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกที่มีการตรวจสอบท่อลำเลียงนะครับส่วนที่สองเรียกว่าการตรวจสอบการกัดกร่อนนะครับเมื่อท่อมีการใช้ในการขนส่งสารเคมีมันจะมีการกัดกร่อนที่ผนังท่อนะครับการที่เราให้บริการการตรวจสอบการกัดกร่อนก็คือการนำอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบในท่อนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบที่สามเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกเนี่ยครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบรอยร้าวนะครับ
ค่ะ อืม ตรวจสอบรอยร้าว ใหม่ขนาดไหนคะ
ครับ ก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณห้าปีที่ผ่านมาครับ
อืมเพิ่งจะ ห้า ปี นับถอยหลังไป
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีผู้เล่น
ค่ะ
อยู่ประมาณ สาม รายในโลกครับ
สามรายในโลก
ครับ
เรา DEXON เทคโนโลยีคือหนึ่งในสาม
ใช่ครับ หนึ่งในสาม
Top ทรี
ครับ
เหรอคะ
ครับ
มีเราคือไทยแลนด์แล้วมีที่ไหนอีกคะ
เอ่อ ที่อื่นก็จะอยู่ในทวีปอเมริกาและยุโรปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวคงต้องมาเจาะลึกกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นสามธุรกิจโมเดลของเรานะคะหลักๆนะคะ
ได้ครับ ครับ จริงยังมีอีกสองธุรกิจนะครับ ก็คือธุรกิจการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นการตรวจสอบโดยใช้อุปกรณ์และบุคลากรที่รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการตรวจสอบสินทรัพย์ของลูกค้านะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นธุรกิจดั้งเดิมที่เรามีการให้บริการมามากกว่า สามสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นธุรกิจอื่นๆนะครับ หลักๆก็จะมีเรื่องของ เอ่อ maintenance แล้วก็ fabrication นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็มีการทำ Technology Transfer กับประเทศกลุ่มยุโรปนะครับ
อืม
ทำให้เรามี capability ในการให้บริการมากขึ้นนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนา capability ทั้งในเรื่องของ Pick Signaler ที่เรามีการให้บริการกับลูกค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำ maintenance ในกลุ่มของ Subsea
อืม
แล้วก็ Space Subsea นี่ก็คือการ maintenance ใต้ทะเลเลย
ใต้ทะเล
ครับ ส่วน maintenance พวก Space ก็คือว่าแบบในผิวทะเลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนที่ maintenance ได้ยากครับ ต้องใช้ทักษะพิเศษอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นธุรกิจที่มีทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าแบ่งเป็นตัวเลขสัดส่วนรายได้ล่ะคะ เป็นยังไงคะ
ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในกลุ่มของการตรวจสอบท่อลำเลียงนะครับ
อืมค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกลุ่มของการตรวจสอบแบบไม่ทำลายครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นธุรกิจพวก Mechanical แล้วก็ Maintenance ต่างๆครับ
ค่ะ แสดงว่าธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงยังคงเป็นพระเอกเบอร์หนึ่ง
ครับ
สัดส่วนยังเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
หลักๆปีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ ธุรกิจที่ผลักดันการเติบโตให้กับ DEXON นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงครับ
อืม
เรามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดทุกปีครับ
ค่ะ
ธุรกิจนี้
ค่ะ
ครับ
เราเห็นตัวเลขการเติบโตมานะคะ จากโมเดลธุรกิจที่เล่าให้ฟังนะคะ แต่เมื่อสักครู่ที่ค่อนข้างว้าวพอสมควรนะคะ เพราะว่าหนึ่งในธุรกิจของ DEXON เทคโนโลยีเนี่ยก็คือเรื่องของการตรวจสอบรอยร้าว และที่น่าสนใจบอกว่าเป็น Top ทรี ของโลกด้วย
ครับ
ดร.ช่วยขยายความได้ไหมคะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ เพราะว่าเราเป็นแค่หนึ่งในสามที่มีในโลก และเป็นเพียงเจ้าเดียวในไทยด้วย
จริงๆที่มาที่ไปก็คือว่าเทคโนโลยีการตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากปัญหาของท่อลูกค้าที่เกิดขึ้นในโลกครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ DEXON เนี่ยมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแกร่งนะครับเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญของปัญหาของลูกค้า
ค่ะ อืม
นะครับ เราก็เลยมีการวิจัยและพัฒนาจนกระทั่งสามารถพัฒนาจนสำเร็จภายในหนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปีเหรอคะ เรา อาร์แอนด์ดี
ครับ
หนึ่งปี
ครับ แล้วก็ได้ไปทดสอบในท่อของลูกค้านะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกที่ประเทศแคนาดานะครับ
ค่ะ
ประมาณปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
ครับ
feedback ครั้งแรกเป็นยังไงคะ เล่าให้ฟังบ้าง
ก็จริงๆมันเป็นกึ่งๆ blind test ที่เราทำร่วมกับคู่แข่งที่
ค่ะ
มี capability เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ได้ครับ
อืม
โดยเทคโนโลยีของเราสามารถตรวจสอบรอยร้าวได้ละเอียดถึง หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เราสามารถเจอรอยร้าวจำนวนที่มากกว่านะครับ
อืม
คือเรียกว่าแทบจะเห็นทุกจุดของรอยร้าวของท่อของลูกค้าเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นในส่วนของแคนาดาซึ่งเป็นลูกค้ารายแรก ปกติแล้วเราจะต้อง maintenance หรือก็ดูแลเรื่องนี้นานเท่าไหร่คะ
ครับ จริงๆโดยทั่วไปครับจะมีอยู่สอง สองรูปแบบนะครับ
ค่ะ
แบบแรกเขาเรียกว่า by law ครับ ก็คือโดยกฎหมายต้องมีการตรวจสอบอย่างน้อย
ค่ะ
ห้า ปีหนึ่งครั้ง
อืม
นะครับ แต่ by request ของลูกค้าบางครั้งอาจจะมีการตรวจสอบถี่ขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะในทวีปกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็กลุ่มยุโรปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่อมีอายุมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตอนนี้กลุ่มลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติไหมคะ เป็นต่างประเทศไหมคะ
ครับ สำหรับเทคโนโลยีการตรวจสอบท่อลำเลียงนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มต่างประเทศครับที่เรา
ท่อลำเลียงเป็นต่างประเทศ ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวรอยร้าวรอยร้าวค่ะดร
รอยร้าวก็อยู่เฉพาะกลุ่มสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็ยุโรปครับ
อ๋อ ตลาดหลักๆที่เป็นลูกค้าของเรายังคงอยู่ที่สหรัฐแล้วก็ฝั่งของยุโรป
ครับ
ในไทยไม่ค่อยมีการใช้บริการเรื่องของตรวจสอบรอยร้าวนะคะ
ใช่ครับ ในไทยยังไม่เยอะมากครับใช่ครับ
ค่ะ ฉะนั้นโอกาสการเติบโตที่เรามองไว้เรื่องของธุรกิจรอยร้าวนี่เป็นยังไงคะ เพราะเป็นธุรกิจใหม่แล้วก็ดูเหมือนกำลังจะมาแรงแล้วก็ให้ความสำคัญพอสมควร
ครับ ครับ จริงๆก็ยังเชื่อมั่นว่าธุรกิจตรวจสอบรอยร้าวเนี่ยครับ น่าจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เราน่าจะสามารถขยายตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาในส่วนของธุรกิจหลักล่ะคะที่เป็นท่อลำเลียงเล่าให้ฟังบ้างสิคะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆท่อลำเลียงเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบทั้งรอยร้าวด้วย แล้วก็กัดกร่อนด้วย
ค่ะ ควบคู่กันค่ะ
ใช่ครับ ก็ธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงและรอยร้าวเนี่ย รอยร้าวเป็นเหมือน subset ของท่อลำเลียง ซึ่งมีคู่แข่งน้อย
ค่ะ อืม
นะครับ ทำให้เราขยายธุรกิจได้ค่อนข้างมากในหลายประเทศนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเราคือใครคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ขนส่งน้ำมันระดับโลกอะครับ
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่จำนวนไม่มากครับ ส่วนใหญ่เราก็ได้เข้าไปให้บริการครอบคลุมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่สัญญาของเราอะค่ะมันเป็นสัญญา contract by contract ไหมคะ หรือว่าเป็นแบบครั้งต่อครั้งเป็นยังไงคะ
จริงๆส่วนใหญ่จะมีอยู่สองแบบครับ ก็คือเป็นแบบหนึ่งก็คือตรวจสอบเฉพาะท่อนั้นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในสัญญาระดับในสัญญารูปแบบนั้นนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบท่อหลายๆท่อในครั้งเดียว แต่คือในในแบทช์เดียวนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
แบบที่สองคือการทำสัญญาระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีบ้างในบางทวีปที่เราเข้าไปให้บริการนะครับ เหมือนลูกค้ามีท่อหลายขนาด เขาก็อยากได้เอ่อราคาที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยเอา
ค่ะ อืม
volume มาให้เรา เพราะว่าเขามีจำนวนท่อจำนวนมากที่อยากให้เราเข้าไปตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เราก็สามารถดูแลได้หมด
ใช่ครับ ครับ เราบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ฝั่งเขาก็ได้ราคาที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ถ้าจะให้ดรช่วยปักหมุดล่ะคะ ถ้าพูดถึงตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศ ตอนนี้สัดส่วนของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ
ปัจจุบัน ห้าสิบห้าสิบ นะคะ
ใช่ครับ ถัดๆไปอะครับ ก็จะเห็นว่าการเติบโตของต่างประเทศสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีที่เรา พัฒนาขึ้นมาได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในปัจจุบัน แต่ว่าในอนาคตจะขยับไปต่างประเทศมากขึ้น
ครับ
จะเห็นตัวเลขสัดส่วนเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ คือจริงๆตลาดตรวจสอบท่อลำเลียงในโลกเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงหลังที่เราเข้าตลาดมาครับเราได้นำเงินที่ได้รับจากการระดมทุนนะครับไปลงทุนขยายธุรกิจทั้งในสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ยุโรปนะครับ
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าในช่วงที่ที่เราได้สร้างพื้นฐานขึ้นมาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ
จะทำให้เราเห็นผลการเติบโตของธุรกิจตรวจสอบท่อลำเลียงในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สำคัญ
จะขยับเป็น หกสิบเจ็ดสิบ ในประมาณสักกี่ปีคะ
จริงๆผมว่าปีเดียวก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ปีเดียวเหรอคะ แปลว่าปีหน้าโอกาสสัดส่วนจะขยับเป็น
ใช่ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังโฟกัสตลาดหลักเป็นสหรัฐแล้วก็ฝั่งของยุโรปอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ในประเทศไทยล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ในประเทศเนี่ยครับหลักๆก็จะเป็นธุรกิจตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ
ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเราก็มีการได้รับสัญญาระยะยาวมาจากลูกค้าผู้ผลิตแล้วก็ขนส่งน้ำมันนะครับเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ปีที่ผ่านมาเราก็มีการขยายธุรกิจไปกลุ่มพลังงานทดแทนต่างๆนะครับอันเนี้ยก็น่าจะเป็นเหมือน Industry Life Cycle ใหม่ของธุรกิจตรวจสอบแบบไม่ทำลายของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ ธุรกิจเรามีตุน backlog ไว้ในมือไหมคะ
ครับก็จริงๆปีปัจจุบันนะครับปีสองพันยี่สิบห้าเรามีตั้งเป้าไว้ที่อยู่ประมาณเก้าร้อยล้านนะครับ
เก้าร้อยล้าน
ครับในช่วงประมาณ สามถึงห้า เดือนแรกเนี่ยเราสามารถเก็บ Backlog ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก่อนจะไปเจาะตัวเลขนะคะ ขออนุญาตขยับไปที่เรื่องของเทคโนโลยีกันก่อน เมื่อสักครู่ดร.ฉายภาพให้ฟังว่า
ครับ
DEXON เองให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ดูเหมือนว่าล่าสุดเคสสตง.ตึกถล่ม DEXON เองก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือดูแลตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับก็บริษัทเราก็ให้ความสำคัญทางเทคโนโลยีแล้วก็บุคลากรนะครับ
ค่ะ
ในเคสของสตงเราก็ได้นำเทคโนโลยีที่เราให้บริการลูกค้านะครับแล้วก็บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเข้าไปช่วยเหลือทางสตงนะครับทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆเทคโนโลยีที่นำไปช่วยเหลือเป็นเทคโนโลยีทำอะไรในบริษัทเราคะ
ครับ ก็จะมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า อาร์ วี ไอ นะครับ
อาร์วี ไอ
หรือ Remote Visual Inspection นะครับก็ใช้อุปกรณ์เนี้ยเข้าไปช่วยตรวจสอบในพื้นที่ที่เข้าถึงยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเอาเข้าไปช่วยนะครับ
ค่ะ
มี Robotic Crawler นะครับก็จะแบบ
อืม
เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการค้นหานะครับเราได้เข้านำเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเอ่อ
ค่ะ
Thermometer Drone นะครับก็คือเป็นโดรนตรวจจับความร้อนนะครับ
อืม ค่ะ
ครับที่เราเข้าไปช่วยครับ
ค่ะ แปลว่าก็เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าพอเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็สามารถส่งตัวนี้ไปใช้ไปช่วยเหลือได้แบบทันท่วงทีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ขอขยับมาที่ตัวเลขกันบ้างนะคะ จะไปดูตัวเลขธุรกิจของทาง DEXON ที่ผ่านๆมานะคะ กราฟรายได้ค่อนข้างจะเป็นขาขึ้น ปีที่แล้ว หกเจ็ด เราเห็นตัวเลขได้ยินว่าทำลายสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เกิดอะไรขึ้นคะทำไมตัวเลขถึงสู้ซ่าขนาดนี้คะ
ครับก็หลักๆก็มีการเติบโตอย่างมากนะครับในธุรกิจ
ค่ะ
เอ่อการตรวจสอบท่อลำเลียงนะครับ
ค่ะ
ก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของธุรกิจเลยครับ
อืม
เพราะว่าเดิมเราให้บริการเฉพาะตรวจสอบแบบไม่ทำลายมา
ค่ะ
เอ่อเกือบสามสิบปีนะครับปีที่ผ่านมาเราเพิ่งมีรายได้ตรวจสอบท่อลำเลียงครับแซงธุรกิจเก่าของเราไปแล้วครับ
แซงหน้าไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเป็นธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
New S Curve แซงธุรกิจดั้งเดิมแล้วแล้วก็
ค่ะ
มองว่าธุรกิจเนี่ยก็จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะสัดส่วนโครงสร้างดูเหมือนว่าก็จะขยับเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีธุรกิจที่แซงหน้ามาแล้วนะคะเราเห็นปีที่แล้วรายได้สวยแต่ปรากฏพอมาปีนี้หกแปดอาจจะประเดิมไตรมาสหนึ่งไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตัวเลขยังคงพลิกกลับมาลบอยู่นะคะขาดทุนงั้นย้ำอีกทีมันเกิดอะไรขึ้นคะแล้วโอกาสจะได้เห็นพลิกกลับมาในครึ่งปีหลังเป็นยังไงคะ
ใช่ ครับ ครับ ครับจริงๆธุรกิจเราหรือธุรกิจตรวจสอบเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบแบบไม่ทำลายหรือตรวจสอบท่อเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆมันเป็นธุรกิจที่มี seasonal นะครับ
อืม
ในช่วงครึ่งปีแรกเราอาจจะไม่มีงานที่แบบ ถี่เท่าไหร่อะครับ
ค่ะ
แต่เป็นช่วงเรียกว่าตักตวง backlog
ตักตวง backlog
เพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นมาก็คือว่าช่วง สามถึงห้า เดือนแรกปกติแล้วเป็นช่วงเก็บ backlog นะครับ
อืม
ซึ่งเอ่อ ในช่วง สามถึงห้า เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถเก็บ backlog ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะค่ะ
ใช่ครับในช่วงเอ่อ หกเจ็ด เดือนที่เหลือเนี่ยครับมีโอกาสอย่างสูงที่เราจะเก็บ backlog เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดย้อนกลับไปดูสถิติตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทมาครับ เราเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดทุกปีนะครับ
ค่ะ
มีเฉพาะเพียงวิกฤตน้ำมันครั้งหนึ่งในประมาณปี สองพันสิบหก ที่ไม่มีการเติบโตนะครับ
ค่ะ อืม
กับโควิดที่แบบว่าไม่ได้เติบโตนะครับ
เงียบหน่อยค่ะ
นอกนั้นคือเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งหมดครับ
อืมแปลว่าแม้ว่าประเดิมไตรมาสแรกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเรื่องของรายได้กำไรแต่ว่าจะมาก้าวกระโดดในครึ่งปีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป้าหมายที่เราวางไว้จะเห็นการเติบโตเท่าไหร่คะปีนี้
ปีนี้ใช่ไหมครับเราคาดหวังการเติบโตอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้นะคะ
ครับรายได้ครับ
โตยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีหกเจ็ด
ครับ
งั้นต้องให้ดอกเตอร์ช่วยชำแหละหน่อยละค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามันจะโตมาจากส่วนไหนบ้างคะปีนี้
ครับหลักๆก็คือหลังจากที่เราได้รับเงินจากการระดมทุนนะครับในช่วง
ค่ะ
ไอ พี โอ เนี่ยครับ เราก็ได้นำเงินมาพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเราครับเทคโนโลยีเราก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแล้วก็ได้รับการยอมรับจากลูกค้าในวงกว้างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับการที่เราขยายตลาดไปสองภูมิภาคสำคัญนะครับที่มีท่อจำนวนมาก
อืม ค่
ก็คือภูมิภาคสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
รวมถึงพวกอเมริกาใต้อย่างลาตินอเมริกาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือยุโรป น่าจะเห็นการเติบโตในกลุ่มท่อลำเลียงมากขึ้นนะครับ
อืม ที่เยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้างั้นเรามองเป้าปีนี้อาจจะได้เห็นการเติบโตที่ทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่งเพราะเป้าหมายเราอยู่ที่
ครับ
เก้าร้อย ล้านที่ปักหมุดเอาไว้นะคะ
ครับ
งั้น สามถึงห้า ปีข้างหน้าจากนี้ล่ะคะ การเติบโตจะเป็นยังไงยังคงก้าวกระโดดต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ จริงๆก็มองว่าด้วยเทรนด์ต่างๆของโลกเนี่ยครับ ทั้งในเรื่องของไฮโดรเจน
ค่ะ
carbon capture ต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับใช้ท่อในการขนส่ง เราก็เชื่อว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยสามารถเข้าไปเซิร์ฟตลาดนั้นได้ครับ
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นแบบเหมือน game changing
ค่ะ
ของธุรกิจเราเลยครับ
จะเป็น Game Changing อีกรอบนึงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
Overview สามถึงห้า ปีจากนี้ งั้นการเติบโตที่บอกว่า
ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีน้อยไปปะคะ
จริงๆก็มีโอกาสเติบโตมากกว่านั้นค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาครับมีผู้เล่นใหญ่ๆจำนวนมากนะครับที่มีธุรกิจอยู่หลากหลายประเทศประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่เราเจาะตลาดสหรัฐอเมริกาได้นะครับ เท่ากับว่าเราได้รับการ certify ระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
การที่ขยายไปตลาดที่อาจจะไม่ได้ require เทคโนโลยีสูงเท่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันก็เป็นโอกาสของเราครับ
งั้นต้องถามแบบเจาะลึกหน่อยค่ะ อะไรเป็นจุดแข็งของ DEXON คะ ทำให้เราสามารถไปเจาะตลาดในสหรัฐในต่างประเทศได้มากขนาดนี้คะ
ครับ ครับ จริงๆผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
ที่มีการให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาคน
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีนะครับ
อืม
ในกลุ่มลูกค้าเราเกือบๆทุกๆรายนะครับที่ได้เข้ามา visit บริษัทเราครับ
ค่ะ
เขาค่อนข้างมีความประทับใจนะครับในเทคโนโลยีของเรา
อืม
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทดสอบอุปกรณ์นะครับ หรือหรือในภาษาเทคนิคเรียกว่า test yard ของเราครับ
ค่ะ
เป็น test yard ที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ
อ๋อ Test Yard เราใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
ใช่ครับ อยู่ที่บ้านฉางที่ระยองครับ
บ้านฉาง ระยอง ใหญ่ที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนคะ
ครับ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด ไร่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นระบบตรวจสอบที่สามารถแบบดูแลได้หมดใช่ไหมคะเป็นพื้นที่ทดสอบของเรา
ใช่ครับ ครับ
DEXON เองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ดูเหมือนว่ามี อาร์ แอนด์ ดี ที่สหรัฐแล้วก็ Middle East ด้วยนะคะ ดร
ครับ จริงๆเราก็ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาบุคลากร แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในตะวันออกกลางนะครับจ้างเราในการวิจัยและพัฒนา
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องใหม่ๆขึ้นมาครับ
ค่ะ เรื่องอะไรบ้างพอจะแบบเล่าให้ฟังบ้างได้ไหมคะ
ครับ ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจสอบท่อนะครับ
ค่ะ
ในการเปลี่ยนผ่านท่อเพื่อนำนำไปขนส่งพลังงานอนาคต
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น plan ใหม่ ซึ่งถ้า อาร์ แอนด์ ดี สำเร็จก็จะเดินหน้าต่อ ก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีก
ครับ ครับ ก็มีโอกาสที่ว่าเราสามารถให้บริการลูกค้าในวงกว้างในเทคโนโลยีที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกอะไรเงี้ยครับ
อืม เดี๋ยวคงต้องรอผลของอาร์
ครับ
แอนด์ ดี รอบนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แน่นอนเราว่าเราเห็นในส่วนของ DEXON เองก็ให้ความสำคัญเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ มีบทบาทยังไงบ้างคะกับธุรกิจของเราคะ
ครับ จริงๆเราก็ใช้เทคโนโลยีพวก เอ ไอ เข้ามา พัฒนานะครับเพื่อความแม่นยำแล้วก็ความรวดเร็ว
ค่ะ
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพความรวดเร็วสูงขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ของการให้บริการลูกค้าครับ
ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องเราเห็น DEXON เทคโนโลยีนะคะ เป็นมหาชน เป็นบริษัทมหาชนเข้าจดทะเบียนใน เอ็ม เอ ไอ มา สอง ปีแล้วนะคะ การที่เราเป็นบริษัทมหาชนแบบนี้นะคะ มันสร้างศักยภาพเพิ่มการเติบโตให้เรายังไงบ้างคะ
ภายหลังจากการเข้าตลาดนะครับ เราก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ตลาดนะครับ ในด้านเทคโนโลยีแล้วก็มี Facility ในการผลิตอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีการขยายทีม อาร์ แอนด์ ดี นะครับ
อืม
ทำให้เทคโนโลยีเรามีความโดดเด่น ส่วนของการตลาดนะครับ เรามีการขยายไป สอง ภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ก็คือสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มสหรัฐอเมริกาก็มีการก่อตั้งมาประมาณ สอง ปีนะครับ
อืม
ในปีที่แล้วก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
ครับ ในปีนี้ก็คาดว่าจะมีการเติบโตมากขึ้นนะครับ จากการที่อยู่ในตลาดนะครับ
ค่ะ
อยู่ในสายตาลูกค้าครับ ก็น่าจะแบบมีโอกาสการเติบโตสูงขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับยุโรป
ค่ะ แปลว่าตลาดของสหรัฐเอง แล้วก็ตลาดยุโรปเอง ศักยภาพการเติบโตยังมีอยู่มาก
ยังมีอยู่มากครับ แล้วก็ขนาดใหญ่มากๆครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เรามองตัวเองในตลาดต่างประเทศยังไงคะ
ก็เรียกว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วกันครับ แต่ผู้เล่นใหม่ที่ทำให้แบบผู้เล่นเก่าๆมีความกังวลนะครับ ว่าเราจะเข้าไปแย่งตลาดเขาได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ดรคะ Market Share มูลค่าตลาดในต่างประเทศนี่มันใหญ่ขนาดไหนคะ
ถ้าเกิดผู้เล่นรายใหญ่ๆของโลกครับ ก็มีรายได้ต่อปีหลายหมื่นล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็สามารถกินแชร์ตรงนั้นได้ด้วย
ครับ ผมคิดว่าในช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีครับ เราจะกินแชร์เขามากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เติบโตในตลาดต่างประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ แปลว่าการที่เราระดมทุนในตลาดหุ้น เอ็ม เอ ไอ เนี่ยนะคะ มันสามารถต่อศักยภาพ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีเม็ดเงินในการต่อยอดลงทุนในต่างประเทศเยอะขึ้น จะเห็นว่า DEXON เองก็เจาะตลาดต่างประเทศเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ มีปักหมุดพิกัดเพิ่มเติมไหมคะ สหรัฐก็มีมาแล้วนะคะ ยุโรปก็รุกเข้าไปแล้วนะคะ เป้าหมายต่อไปในตลาดต่างประเทศเราวางยังไงคะ
ครับ จริงๆในศักยภาพเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดที่เราโฟกัสปัจจุบันก็หลักๆก็ยังอยู่ในสหรัฐและยุโรปนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เชื่อว่าสองตลาดเนี้ยยังสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ส่วนถามว่าภูมิภาคอื่นเนี่ยมีภูมิภาคไหนที่น่าจะแบบเป็น New Hyper Growth ของเราบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนของ Middle East ซึ่งปีที่แล้วเราได้มีโอกาสเข้าไปทำในเรื่องของ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การตรวจสอบท่อนะครับ
ค่ะ แสดงว่าก็จะเป็นตลาดใหม่ๆ
Middle East เนี่ยก็จะเป็นตลาดที่เราก็เชื่อว่าจะมีการเติบโตอย่างสูง
อืม
นะครับ แล้วก็ตลาดสุดท้ายที่เรามองเห็นการเติบโตนะครับ ก็เป็นตลาดออสเตรเลียครับ
ค่ะ
เรามีเทคโนโลยีเรียกว่า Well Casing นะครับ หรือการตรวจสอบหลุมขุดเจาะนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าจะสร้างรายได้ให้บริษัทอย่างสูงครับ
ค่ะ น่าสนใจมากนะคะกับการเติบโตเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ในตลาดต่างประเทศนะคะงั้นต้องถามเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างละค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยสดใสมากเท่าไหร่ในปีนี้นะคะตั้งรับยังไงคะกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
DEXON มองประเด็นไหนไว้บ้างคะ
ครับ จริงๆในภาพระดับโลกครับ มันก็จะมีความกังวลแล้วก็มี uncertainty ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางในเรื่องของภาษีของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
หลักๆเราก็มีความกังวลในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะว่ารายได้ของเราในธุรกิจตรวจสอบท่อเราซื้อขายเป็นดอลลาร์นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็มีการหารือกับทางสถาบันการเงินนะครับ ในการบริหารความเสี่ยงในส่วนนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราตั้งรับเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ
ภาพรวมในปีนี้นะคะงั้นต้องปิดท้ายกันหน่อยแล้วค่ะอยากจะให้ดรช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนบ้างค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็สำหรับบริษัท DEXON นะครับ ก็จะเรียกเป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูงนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมานะครับ กว่า สามสิบ ปีนะครับ เรามีการเติบโตทุกปีนะครับ แล้วก็ เอ่อ การจ่ายเงินปันผลนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ เรามีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเราก็มีการจ่ายเงินปันผลในอัตราส่วนที่สูงระดับหนึ่งนะครับ บางครั้งอาจจะเราอาจจะมองว่าหุ้นที่มีการจ่ายปันผลสูงอาจจะไม่เติบโตนะครับ แต่เราก็พิสูจน์แล้วในปีที่ผ่านมานะครับ ทั้งในด้านรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็จ่ายเงินปันผลนะครับ
แน่นอนนะคะวันนี้เราเห็นภาพการเติบโตนะคะรวมไปถึงเป้าหมาย สามถึงห้า ปีจากนี้นะคะคงต้องเกาะติดไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณดรค่ะเอาล่ะค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะ mai Focus ค่ะครั้งหน้าจะพาไปเจาะลึกบริษัทไหนนะคะติดตามพร้อมกันวันนี้สวัสดีค่ะ